อ้าว ค่ำนี้มีพระคุณเจ้านะครับผมมาแล้วนะครับ เท่าไหร่4รูปไหม น่าจะ4รูปนะครับผมนะอยู่ไกลๆอีกรูปหนึ่งยังไม่เดินเข้ามา หลวงพ่อว่าอ้าวโยมมาจากไหนกันเยอะแยะ โอ้โห โยมมาไม่แปลกครับแต่หลวงพ่อมานี่แปลกครับ นี่ เห็นไหม
ได้เลขอะไรกันบ้างเลยเนี่ยฮะ
ตามหาเลขแล้วหลวงพ่อ
ได้ไหม เลขอะไรล่ะ ฮะ
38
ลูกของหลวงพ่อไม่ได้ของหลวงพ่อ35
โอ้ลำตัวใหญ่ เป็นห่วงปะเนี่ย ห่วงดิ
จามรีลงไปดูสิ
ไม่ละ
อาจารย์
ไม่ละ
ลงไปหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ โอ้ผมว่าเป็นหินนะ
ไหนหางมันอยู่ทางไหนทางนู้นเหรอ หางมันอยู่นู้นเลยเหรอ
ไม่เห็นหางลักนะ
เหรอ
มันนุ่มก่อน
เอาแท้ๆเลย
จับหางมันหัวมันจะดิ้นไหมเนี่ย
ลองจับดูดิครับ
โอ้โหกล้องมาถ่ายเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้ดีจังดีจัง
ดีจังเลยหลวงพ่อบอกว่าดีมากที่ถ่ายว่าอย่างนั้น เห็นไหม มากัน3รูป มากัน3รูปนะครับ
เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นลำตัวเขานะคะเพื่อนๆ
เลขอะไรล่ะ ฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิตาก็อยากมีโชคนี่
ลูกของหลวงพ่อไม่ได้ของหลวงพ่อ35
ตัวใหญ่
เป็นห่วงปะเนี่ย ห่วงดิ
จามรีลงไปดูสิ
ไม่ละ
อาจารย์
ไม่ละ
ลงไปหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ โอ้ผมว่าเป็นหินนะ
ไหนหางมันอยู่ทางไหนทางนู้นเหรอ หางมันอยู่นู้นเลยเหรอ
ไม่เห็นหางหรอกนะ
เหรอ
นั่น มันนุ่มก่อน
เอาแท้ๆเลยเอาเล่น
หางมันหัวมันจะดิ้นไหมเนี่ย
ลองจับดูดิครับ
โอ้โหกล้องมาถ่ายเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้ดีจังดีจัง
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังวิเคราะห์ความลึกอยู่ถ้าไม่ลึกก็จะไปว่าอย่างนั้น
ผมยังไม่เป็นพระอรหันต์เลยอาจารย์ขอรอให้ผมเป็นพระอรหันต์ก่อน
พระอรหันต์เขาไม่ทำนะ
จะได้เดิน
พระอรหันต์ก็ไม่ทำ
พระอรหันต์เขาไม่แสดงฤทธิ์พระธรรมดาในแสดงฤทธิ์ได้
พระอรหันต์ไม่แสดงฤทธิ์แต่สมมุติสงฆ์นี่แสดงได้ว่าอย่างนั้น
แสดงได้แสดงฤทธิ์ ถ้าเป็นพระอรหันต์
แต่ว่าโยมเคยบทเรียนมาเนาะ
นี่ก็เปียกหมดแล้วที่นี่
ครับ
มันก็ผูกกระหินธรรมดาเนาะนะ
นี่เห็นไหมนี่ นี่
มาวันหลังก็เอาเจลอนมัดขีดเท้าก็เดินไปได้
ถ้าหลวงพ่อลงไปวันนี้ดังเลยนะครับ
ดังนั่นเนี่ย
ดังเลย
วันนี้ดังเลย
นี่ เพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่
กลับมาบอกหวยถูกอีก
กลับมาบอกไว้ถูกอีก
จะอยู่วัดไหนมันไปเอาแมคโครไปขุดหา
ถ้าไม่ถูกทีนี้อะไรล่ะ ลูกตะกั่วทีนี้ใช่ไหม
เขาก็ไปยืมลูกระเบิดเขมรมา
ถ้าถูกก็โดนอีก
โดนลูกระเบิดเขมรอีก
ไม่ต้องให้ใครดีกว่า
โดนสองเด้ง
สองเด้ง
นี่
ยิ่ง
ถูกเจ้ามือมันเล่นเราอีกใช่ไหมล่ะ
เขมรมันปล่อยลูกระเบิด
ถ้าไม่ถูกโยมพวกโยมที่บอกไม่ถูกก็มาเล่นเราอีก
นี่ครับ นี่เลย
ไปหวยแล้วกลับเลย
หลวงพ่อกลับแล้ว หลวงพ่อท่านผ่านมาก็เลยแวะมาดูนะครับผมทางผ่านพอดี นะครับตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็คุยก็ถามเยอะอยู่ครับ
ทุกคนอย่าดราม่าหลวงพ่อนะครับ ท่านน่ารักมากนะนิสัยดีนะครับผมแล้วก็เป็นพระรุ่นใหม่นะครับผมแบบเฮฮาปาร์ตี้นะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามากัน4รูปนะครับก็พอถ่ายไปถ่ายมาอ๋อมากัน3รูปนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดนะว่ามาจากวัดไหนอะไรยังไง นะครับแต่ท่านก็พูดตลกดี ผมไม่ได้ถ่ายทุกช็อตแต่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังเอาแล้วกัน นะครับผม เกรงใจก็เลยแบบไม่ถ่ายตลอดเวลาถ้าถ่ายตลอดเวลาก็น่าจะได้ประมาณสัก15นาทีขึ้นไปอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเกรงใจนั่นแหละครับก็เลยถ่ายเป็นช่วงๆนะ ก็เลยแบบมาบรรยายย้อนหลังให้กับทุกคนได้ฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบนะครับผมแบบไม่กดข้ามหรือถ้า คลิปไหนมันเกิน10นาทีขึ้นไปก็ดูโฆษณาสัก 1-2 นาทีแล้วก็ค่อยกดข้ามนะครับผมแต่ถ้าไม่เกิน10ก็ฝากดูให้หน่อยนะครับ โดยเฉพาะใน YouTube นะครับผม ก็คือว่าหลวงพ่อพูดไม่รู้ว่าช็อตนั้นได้ถ่ายหรือเปล่านะแต่ว่าท่านพูดว่าอะไรนะ เป็นพระก็อยากรวยเหมือนกันเป็นพระก็อยากถูกหวยว่าอย่างนั้น แล้วหลวงพ่อนี่บอกว่าจะข้ามไปนะ จะคือชวนกันลอยน้ำไปอ่ะ คือแบบเหมือนพูดเล่นหรือพูดจริงอ่ะแต่ว่าโคตรฮานะครับผม แล้วก็พูดเรื่องพระอรหันต์อันนี้ก็ได้ถ่ายไว้อยู่นะครับ นะ โอ้โหสุดจริงๆนะครับ แล้วก็บอกให้พระอีกรูปหนึ่งนะครับผมพระรูปอีกรูปหนึ่งคือท่านนิ่งมากเลยนะ ให้เข้าฌานดูให้หน่อยว่าเป็นยังไงที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ท่านก็ไม่นะไม่ได้ทำ นะครับแล้วก็ ที่บอกว่าจะเดินข้ามน้ำไปนี่เดี๋ยวให้สำเร็จอรหันต์ก่อนนะเดี๋ยวมาทำมาอย่างนั้นโอ้ย ท่านอีกรูปหนึ่งท่านบอกว่าถ้าเป็นพระอรหันต์เขาไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้ว <laughs> นะครับ เอา ก็ไม่ว่ากันแต่ท่านแบบทันโลกโซเชียลนะเดินผ่านมาเนี่ยเห็นกล้องผมว้าวถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายโน่นถ่ายนี่อะไรอย่างเงี้ย รู้นะครับผมว่าถ่ายลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ ถือว่าท่านมาสร้างสีสันนะครับผม มาสร้างสีสันท่านผ่านมาเฉยๆที่ผมเล่าไปนั่นแหละว่าท่านผ่านมานะครับแล้วก็เลยแวะมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับแวะมาดูแวะมาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนจะมาหาเลขด้วยนะ <laughs> เหมือนจะมาหาเลขเด็ดด้วย <laughs> พยายามถามพี่คนหนึ่งที่นั่งอยู่ ต้นไม้อะนะครับเสียงอาจจะเบาๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ติดไมค์แล้วก็ถ่ายอยู่ไกลด้วย นะครับ วันนี้คนก็ เข้าๆออกๆน่าจะ 400-500 คนอยู่นะวันนี้ เมื่อวานประมาณ 700-800 เกือบพันเมื่อวาน 700-800 ไปถึงพันคนเมื่อวานนี้ วันอาทิตย์เข้าๆออกวันจันทร์ก็ถือว่าเยอะวันพรุ่งนี้นะครับผมก็คือวันที่7นะครับผมออกพรรษาพอดีนะครับ วันที่7นี่ก็คือวันนี้ออกพรรษา นะครับก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับทุกท่าน ส่วนเรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็อย่าไปงมงายนะครับอย่าไปงมงายนะ <laughs> อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะครับผม มันก็มีซื้อถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับปะปนกันไป นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าได้เลขไปนี่นะครับผม15นะสมมติว่าได้เลข15ไปเราต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะครับลงทุนสักนิดนึง นะครับซื้อ14 15 16อะไรอย่างเงี้ย เราได้เลข15เราก็ซื้อขึ้นซื้อขึ้นก็16ซื้อลงก็14อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะมีโอกาสถูกนะครับผมเพราะว่าเห็นเซียนเลขหลายคนเขาทำกันแบบนี้ นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปสวัสดีครับ